สวัสดีครับไบร์ทครับ วชิรวิชญ์ ชีวอารีครับ
สวัสดีครับ ผมวินนะครับ เมธวิน Opas-iamkajorn ครับ
ตอนนี้อายุ 22 ปีครับ สูง 183 หนัก 74 ครับ
อายุ 20 ปี สูง 185 น้ำหนัก 68 ครับ
ตอนนี้ก็เรียนหนังสืออยู่บูอีกครับ มหาวิทยาลัยมกรุงเทพกล้วยน้ำไทยครับ สาขา marketing ฮะ
ตอนนี้เรียนอยู่ครับที่ธรรมศาสตร์ภาคอินเตอร์คณะเศรษฐศาสตร์ครับ ปีที่ 4 ครับ
เคยทำรายการ Strawberry Cupcake ครับ แล้วก็มีรายการที่เคยทำของปีที่แล้วก็เป็นรายการโตแล้วครับ ก็ปิดไปแล้วทั้ง 2 รายการ
ตอนนี้จะมีผลงานซีรีส์เรื่องเพราะเราคู่กันนะครับ on air เดือน 2 ครับ ใช่ครับเรื่องแรกเลยในชีวิต
เคยถ่ายซีรีส์มาบ้างครับ แต่ว่าเพิ่งจะได้รับบทเป็นพระเอกเด่นๆเลยก็คือเรื่องเพราะเราคู่กันครับ เรื่องล่าสุด
กดดันมากครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันมีคนติดตามเยอะเนาะแล้วก็คนคาดหวังเยอะ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้มันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าต้องทำออกมาให้ดีที่สุด เพราะว่าคนเขารอดูกันเยอะมาก
จริงๆเป็นคนติดห้องครับ งานอดิเรกส่วนใหญ่ก็จะไม่ดูหนังเล่นเกมก็เล่นกีตาร์อยู่ห้องอะไรครับ
ก็จะเป็นพวกกีฬาครับ เล่นบาสบอลว่ายน้ำกอล์ฟทุกอย่างเล่นหมดเลยครับผม
เล่นกีฬาก็จะเล่นฟุตบอลต่อยมวยครับ
ความจริงผมก็ชอบร้องเพลงนะ แต่ว่าไม่รู้คนฟังจะชอบฟังหรือเปล่า
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าท่อนหนึ่งไหม <laughs>
ชอบคนสูง เพราะว่าผมเป็นคนสูงเนาะแล้วก็ชอบคนที่ตา ถ้าแบบว่าตาสวยเนี่ยคือชอบมาก เพราะว่ารู้สึกว่าตามเป็นส่วนของร่างกายที่ได้มองเยอะที่สุด เพราะเวลาคุยอะไรเงี้ยก็มองตา
ไม่มีนะ คือคนที่จะอยู่กับผมถ้าเอาสำคัญที่สุดคือผมต้องเป็นตัวของตัวเองได้เหมือนเดิมอันเนี้ยคือข้อสำคัญที่สุดอันอื่นไม่เท่าไหร่ อันอื่นเดี๋ยวคุยกันได้ปรับกันได้อะไรเงี้ยคือขอให้ผมเป็นผมและเราก็มีส่วนที่ร่วมกันและคุณก็มีส่วนของคุณอะไรเงี้ย
คือผมเป็นคนชอบ take care ครับ จะพยายาม take care ให้ได้ทุกอย่างให้ดีที่สุดครับ แต่ว่าผมจะเป็นผู้ชายแบบแข็งๆหน่อยไม่ค่อยอ่อนโยนเท่าไหร่ จะเป็นสไตล์แบบว่าผู้ชายผู้ชายเลยครับผม
โอ้ยากมากเลยทุกวันนี้ผมยังรู้จักตัวเองไม่ค่อยดีเลย เขาตอบยังไงกันนะพี่ปกติ คนเรามันกล้าบอกว่าตัวเองน่ารักด้วยเหรอ
ผมเป็นคนขี้เล่นครับ คือผมจะเหมือนจะชอบแบบขี้เล่นกับทุกอย่าง เพราะว่าไม่อยากให้บรรยากาศมันเครียด เพราะว่าผมไม่ชอบความรู้สึกที่แบบกดดัน ก็เลยจะพยายามจะขี้เล่นกับทุกอย่าง จนบางทีมันอาจจะแบบขี้เล่นมากเกินไป
ผมจะไม่ใช่คน action เยอะอะต่อให้ไปเล่นรถไฟเหาะเล่นล่องแก่งเล่นอะไรก็ตามคนอื่นเขาแบบอู้ผมก็จะแบบ อย่างเงี้ยเป็นคนนอนง่ายมากนอนได้ทุกที่พี่เคยเข้าผับแล้วหลับบนตู้เสียงว่ะตู้ที่มันปึ้งบึ้งบึ้งอะผมก็หลับได้บนเครื่องบินเครื่องยังไม่เทคผมก็หลับได้คือผมไม่ค่อยได้เจอประสบการณ์แบบวู้อันนี้ไม่มีผมหลับแล้วอันนี้นิยามผมนิ่งนอนครับ
ชอบจมูกเลยกันครับเพราะว่าคิดว่าจมูกน่าจะสวยที่สุดแล้วในร่างกาย
ชอบขา ขาใหญ่ครับรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผอมแต่ไม่ว่าจะผอมไงขามันก็ยังใหญ่อยู่รู้สึกมั่นคงดีครับ
เรื่องคิ้วผมเลยกันเนี่ยที่คิ้วแตกเนี่ยครับเพราะว่าตอนนั้น วิ่งกับเพื่อนไอ้ตรงทางฮอลเวย์ครับที่จะเป็นห้องเรียนก็วิ่งแข่งกับเพื่อนตรงนั้นแล้วก็มองไปหาเพื่อนว่าเฮ้ยมึงแซงกูยังวะเลยโดนประตูเขาเปิดมาปักเข้าคิ้วแตก ตอนนั้นอยู่ประถมครับประมาณป.3 ป.4
มันมีงานโรงเรียนตอนม.ปลายครับเป็นงานแบบเหมือนเล่นดนตรีอย่างเงี้ยก็จะมีการออดิชั่นใช่ไหมเขาก็จะมีการมาคัดก็จะมีคุณครูมีรุ่นพี่อะไรเงี้ยมาเป็นคนอให้ซึ่งวงผมอ่ะก็ซ้อมกันหนักนะตอนนั้นรู้สึกว่าก็เล่นกันแบบพอได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ติดแต่เราก็รู้สึกว่าแบบอาจจะยังสู้วงอื่นไม่ได้เพราะเราก็ไม่เห็นวงอื่นตอนออดิชั่นไงแล้วเราก็โอเคยอมรับไม่เล่นก็ไม่เล่นพอถึงวันงานจริงวงแรกขึ้นปั๊บเราก็รู้สึกว่าเอ้ยวงเราน่าจะเล่นดีกว่านี้นะแต่ก็ยังสงสัยยังไม่เท่าไหร่วงที่2ขึ้นไม่ใช่แล้วผมว่าเหมือนอาจารย์กับรุ่นพี่พวกนั้นนะไม่ค่อยชอบพวกผม ผมรู้สึกว่าหรือมันโกงไม่ให้พวกผมได้ แล้วคือผมรู้สึกว่าแบบพวกผมเล่นมันต้องสนุกกว่านี้เพราะพวกเพื่อนๆก็อยากดูวงผมอะไรเงี้ยพวกผมก็เลยปีนขึ้นเวทีกันหมดเลยทั้งวงแล้วก็ไล่คนลงแล้วก็เล่นเองแล้วคนก็เฮ้แล้วก็เต็มหอประชุมแล้วก็เล่นกันแล้วครูก็มาไล่เล่าผมเข้าห้องปกครอง
เขาเรียกผมว่าคุณกระต่ายแต่เขาเปลี่ยนเป็นคูมกระตุยเพื่อจะได้ไม่ใช่ไม่เหมือนคนอื่น <laughs> เพราะเขาบอกว่าหน้าผมเหมือนกระต่าย
ไม่ครับผมบอกเขาไม่ต้องตั้งผมบอกว่าเนี่ยเอาชื่อ IG ผมแหละเป็นแฮชแท็กพอมันเป็นแฮชแท็กบางทีคนเขาอยากดูเราอ่ะอยากเห็นเราในแท็กเขาไม่รู้ไงว่าแบบแท็กเราชื่ออะไรบางคนชื่อแบบ ยากๆอ่ะเขาก็หาไม่เจอเอางั้นเอาชื่อ IG แล้วกันแฮชแท็กชื่อ IG ผมคนจะได้เข้ามาหาง่ายๆอะไรเงี้ยผมคิดไม่ออกว่าถ้าสมมุติว่าแบดพิทมีแฮชแท็กแล้วจะเป็นแบบหนูน้อยของแบดอย่างเงี้ยมันดูมันยังไงไม่รู้
ครับก็ฝากด้วยนะครับกับเรื่องเพราะเราคู่กัน 2gether the Series นะครับ
ครับผมกับน้องวินเราตั้งใจกันมากหรือไม่ว่าจะเป็น
นักแสดงทีมงานทุกคนตั้งใจทำงานแบบว่าเต็มที่จริง
นักเขียนทีมเขียนบทจริงๆทุกคนใส่ใจกันมากๆเราตั้งใจกันมาก
ๆอยากให้มันออกมาดีที่สุดมากจริงๆครับ
ๆก็อยากให้เพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้ติชมกันได้นะครับปลายกุมภาพันธ์นี้ก็จะ on air แล้วทางช่อง gmm 25 ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ผมไบร์ทครับมาจาก 2gether the Series เพราะเราคู่กันรับบทเป็นสารวัตรครับ
ผมวินครับรับบทเป็นไทยนะครับ ไทยก็จะเป็นคนที่แบบว่า energy เยอะใช่ไหมแล้วก็จะแบบว่าเป็นคนเฮฮาสดใสอยู่ในกลุ่มเพื่อนก็จะแบบติ๊งต้องคุยกันน่ารักน่ารักครับ
อืมใช่ น่ารัก อืม
<laughs> ส่วนนี่ก็จะตรงกันข้ามเลยนะครับ
ก็คือของผมก็จะเป็นพวกโลกส่วนตัวสูงแบบว่าไม่สุงสิงกับใครมีเพื่อนน้อยไม่ค่อยเปิดรับใครใหม่ๆไม่คุยกับหมายถึงว่าถ้าใครที่ไม่ใช่เพื่อนตัวเองมันแทบจะไม่คุยด้วยเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เป็นพวกบ้าบอลกับบ้ากีตาร์ครับส่วนความใกล้เคียงระหว่างตัวเรากับตัวท้ายนี่มันมีอะไรบ้างฮะ
น่าจะเป็นความสดใสอะครับที่ผมก็มีเหมือนไทย <laughs> เออ
น่าสงสัย เหรอ <laughs> น้องเป็นคนน่ารักครับน้องมีความน่ารักแบบว่าเวลาเรามองมันไกลๆมันก็ดูน่ารักอะไรเงี้ยแต่ถ้าใกล้ๆรู้จักก็อีกเรื่องนึงแต่หมายถึงว่าเหมือนทายเหมือนตัวทายที่แบบว่าเราเห็นครั้งแรกแล้วเราปิ๊งว่าแบบเฮ้ยไอคนนี้มันแบบสดใสน่ารักดีว่ะอะไรเงี้ยอันนี้เหมือน
อืมแล้วคุณล่ะครับ
ผมก็ที่คล้ายๆก็มีเล่นกีตาร์เล่นบอลเลยโลกส่วนตัวสูงประมาณนึงเหมือนกันแต่ไม่ได้ขนาดสารวัตรที่แบบแปลกหน้ามาไม่คุยไม่ให้ใครไปห้องแล้วก็ข้อหนึ่งก็น่าจะดึงๆเหมือนกันนะ
ขี้เก๊กอะง่ายๆเก๊ก
ดึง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 เออ ข้อสามครับดึงเหมือนกันนะ
นะ
ส่วนตัวชีวิตจริงอ่ะไม่ค่อยได้ไปไหนนะอยู่แต่ห้องถ้าตามหนักๆมาห้องอันนี้ก็
เออถ้าตามมาถึงห้องเลยอะแบบมาเคาะ
ต้องแจ้งตำรวจแจ้ง
ไบร์ทออกมาเร็วออกมาเร็ว
พี่แจ้งพี่โทรเลยต้องมาจับอ่ะไม่ได้
<laughs> งั้นก็
คือถ้าถึงห้องอ่ะไม่ได้แต่ถ้าแบบตามข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็สร้างความอึดอัดแหละแต่ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาแบบไม่ได้ขนาดว่าแบบนั่งกินข้าวแล้วมานั่งด้วยหรือว่าเขาถ้าเขาแค่แบบไปตามถ่ายรูปหรือตามอะไรเงี้ยมัน
อืม
อึดอัดแต่ว่ามันก็ถ้าไม่ได้เดือดร้อนก็ไม่ได้เป็นไรสำหรับผมนะผมก็เมินไป
งั้นทางออกคงเป็นคุณตำรวจแล้วล่ะ
ถ้าถึงบ้านเนาะถ้าถึงบ้านมันไม่ได้อะบ้านมันแบบส่วนตัวไง
ใช่ไหม ครับ ใช่
หรือว่าไงเราจะเดินไปบูไหมแบบว่าเฮ้ยตามถ่ายอะไรเงี้ยมีไหม
เฮ้ย
ไม่
คือไม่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 เกินไปเกินไป
อ๋อโอเคดูดีคนดี เล่นเกมจริงๆที่พอคลิกกันก็มีเนี่ยเตะบอลเล่นเกมคล้ายๆกันอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ความจริงต่อยมวยก็โอเคนะ
จริงเหรอโอเคดิ
โอเคโอเคถึงแม้จะยืนจ้องไอ้นั่นนานไปหน่อย
มันต่อยไม่ได้อะมันทรงไม่ได้ทรงไม่ค่อยดี
เฮ้ยเมื่อมันเพิ่งจะกี่ครั้งเอง
ไม่ค่อยดี ต้องไปบ่อยๆต้องไปบ่อยๆ ผมเล่าก่อนเลยผมคือวินอ่ะวินอาจจะรู้จักผมก่อนหมายถึงว่ารู้จักชื่อรู้จักว่าแบบคนนี้คือใครเพราะว่าพี่ถาจะคุยกับวินก่อนว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้เล่นซีรีส์แล้วก็เนี่ยพี่คนนี้อยากจะให้มาเล่นด้วยคือผมวินก็จะพอรู้จักผมก่อนแต่ผมยังไม่รู้จักน้องเลยพี่ถาเขาก็พาน้องมาแนะนำแวบแรกเราก็แบบมันตัวมันใหญ่นะอะไรที่คิดนะที่คิดตอนแรกเลยคือตัวมันใหญ่นะมันก็หล่อดีอะไรเงี้ยแต่ก็มันทำตัวไม่ถูกพี่คิดออกแบบเหมือนประมาณว่าแบบเราต้องรู้ว่าต้องเล่นนู่นนี่ไปนั่นกับผู้ชายคนนี้แล้วมันแบบไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเขินก็ไม่เชิงแบบว่า
อืม ทำตัวไม่ถูกเออ
ทำตัวไม่ถูกเลยวันแรกเลยยังไม่ได้ค่อยได้คุยอะไรกันมากก็มองกันเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
ก็นั่นแหละครับก็ผมก็เจอวันแรกที่งาน outing เนาะแล้วก็พี่ถาก็พาเดินไปแนะนำกันให้รู้จักผมก็เข้าไปอ๋อสวัสดีครับพี่ไบร์ทส่วนพี่ไบร์ทก็
ใช่ outing อ่า ไม่เราทำตัวไม่ถูกไงเราแบบเราก็แบบ
อย่างเงี้ย หยิ่งอย่างเงี้ย
ไม่เราก็แบบ
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เราทำตัวไม่ถูกเราก็เลยดึงไว้ก่อนจริงๆเป็นคนน่ารักแต่ว่าถ้าทำตัวไม่ถูกเราก็จะดึงก่อน คนอะไรชมตัวเองน่ารัก ก็เป็นพี่น้องกันครับ
คือตอนแรกผมคิดว่าพี่เขาจะแบบเงียบๆถึงเวลานี้คุยยับเลย
ดี ผมก็คุย
ผมไม่ได้พูดเลยฟังอย่างเดียวหลังๆ
คือวินจะแบบว่าคือถ้าสมมติว่าไปออกกองไปอะไรเงี้ยผมจะคุยกับชาวบ้านเยอะกว่าวินหน่อยวินก็จะเป็นพวก
เป็นผู้รับฟัง
นั่งฟังมากกว่า
ที่ดี
ครับผมก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยเนาะเพราะเราคู่กัน 2gether the Series ครับปลายเดือนกุมภานี้ได้ดูกันแล้วสำหรับใครที่รอคอยกันก็เป็นกำลังใจช่วยพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวแฟชั่นเซ็ตของพวกเราเนี่ยก็จะ
ช่วงเดือน
กุมภาเหมือนกันไงก็อุดหนุนกันด้วยนะ
กุมภาเหมือนกันครับ